กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ในเดือนมิถุนายนกับอาจารย์มดดำทำนายด้วยศาสตร์อักษรรูนโบราณ ที่จะมาทำนายดวงในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของท่านว่าในเดือนมิถุนายนนี้การเงินของท่านเป็นเช่นไรบ้างครับ การเงินของท่านที่เกิดในราศีเมถุน ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ท่านได้อักษรรูนที่มีชื่อว่า เฟอูขึ้นมา เขาบอกเลยว่าสภาพการเงินในช่วงเดือนนี้เนี่ยก็มีความมั่งคั่งดีนะครับ เพราะรูนตัวนี้เป็นรูนแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับ การเงินจะมีความมั่นคงมั่งคั่ง มีการใช้เงินที่หมุนคล่องมือดี จะมีดวงในเรื่องของการได้รับการอุปถัมภ์เรื่องเงินเรื่องทองครับจากคนรอบข้างด้วย ดวงนี้นะครับ ถ้าอยากจะปรึกษาการเงินเนี่ยขอให้ลองปรึกษากับบุคคลที่เป็นเพศหญิงหรือผู้หญิงนะครับ จะนำพาให้ตัวเราเนี่ยมีเงินทองที่ดีครับ หากต้องการทราบเกี่ยวกับการเงินของท่านเพิ่มเติม สามารถโทรมารับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ สวัสดีครับ